ผมนายแพทย์สรายุทธเฟื่องรุ้งนะครับ เป็นคุณหมอประจำสาขา Nitipon clinic สาขาสยามนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึง สาเหตุที่คนเรามีผิวหน้าที่แก่ก่อนวัยนะครับในปัจจุบันนะครับ หลักๆคือพวกนี้เกิดจากหลายๆสาเหตุ มีปัจจัยหลักๆกว้างๆคือเรื่องของอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมแล้วก็มลภาวะต่างๆนะครับ เช่นเรื่องของพวกแสงแดด ปัจจุบันในแสงแดดเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ แสงแดดเนี่ยทำให้เกิดผิวมันแก่ก่อนวัยได้ แล้วก็มลภาวะต่างๆ ฝุ่นควัน เดี๋ยวนี้มลภาวะเยอะรถเยอะ ก็ทำให้เราแก่ก่อนวัยได้เหมือนกัน สาเหตุหลักๆที่สองคือเรื่องของพวกไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่นเรื่องของการพักผ่อน เดี๋ยวนี้คนเราอาจจะพักผ่อนน้อย เอ่อ เที่ยวดึกกลับดึก ไม่ทำงานดึกนะครับ กว่าจะนอนนอนดึก ก็ทำให้ปัญหาตามมา เช่นเรื่องของหน้าเหี่ยวหน้าแก่ก่อนวัย อาจจะมีเรื่องของพวกใต้ถุงใต้ตา ตาหมองคล้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายสุขภาพดีแข็งแรงและเรารู้อยู่แล้ว แล้วก็มีผลต่อเรื่องผิวพรรณเช่นกันด้วย คือทำให้ผิวพรรณเราดูอ่อนเยาว์ด้วย แต่คนสมัยนี้โอกาสออกกำลังกายค่อนข้างจะน้อยมาก ทำแต่งานซะส่วนใหญ่ ก็เลยทำให้แก่ก่อนวัยได้ส่วนหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเรื่องของพวกอาหารการกิน เช่นเรื่องของพวกของหวานจัดเนี่ย พวกนี้ทำลายพวกคอลลาเจนได้เยอะ ทำให้หน้าเราเหี่ยวเราแก่ก่อนวัยได้ เดี๋ยวนี้ของหวานมีเยอะเต็มไปหมด คนเราจะทานติดหวานกันมากขึ้น แล้วก็พวกแอลกอฮอล์ พวกบุหรี่ สูบบุหรี่นี่ก็ทำให้หน้าแก่ก่อนวัยได้นะครับ แล้วก็อย่างคือเรื่องของ เอ่อเครื่องสำอางต่างๆ ที่ทาบนใบหน้าใช้บนใบหน้าเนี่ย เป็นเป็นสารเคมีทั้งพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องไม่แต่งหน้าคงจะออกบ้านกันไม่ได้สมัยนี้ เดี๋ยวนี้พวกนี้สิ่งพวกนี้มันเป็นสารเคมีก็ทำให้ผิวหน้าเราเหี่ยวย่นและแก่ก่อนวัยได้เช่นกัน อันดับที่สามกลุ่มใหญ่ก็คือเรื่องของสภาพจิตใจและอารมณ์ความเครียด สมัยนี้คนเรามี การแข่งขันสูง สังคมแข่งขันแข่งขัน แล้วก็การทำงานเคร่งเครียดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ดี ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองกันกันเรื่องใหญ่เลย เลยทำให้เรามีความเครียดมากกว่าปกติได้ ความเครียดมันก็นำมาซึ่งปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งปัญหาสุขภาพร่างกาย ปัญหาจิตใจ แล้วก็นั้นรวมทั้งถึงปัญหาสภาพผิวหน้าด้วย ทำให้ผิวหน้าเราแก่และเหี่ยวย่นก่อนวัยได้ได้เช่นกัน ก็วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้เราดูแก่ก่อนวัยนะครับ ก็หลักๆก็ต้องแก้ตามปัญหาแต่ละปัญหา เช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของแสงแดดเนี่ยเราก็ควรจะทากันแดดทุกวันสม่ำเสมอ ถึงไม่ออกไปไหนก็ต้องทา ทาก็ต้องทาให้หนาเพียงพอ ทาสม่ำเสมอนะครับ เพื่อเพิ่มการพวกแสงแดด แสง ยู วี มาทำร้ายกับผิวนะครับ แล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หลายๆอย่าง เช่นเรื่องของการพักผ่อน อาจจะต้องนอนเร็วขึ้นนิดนึง เออ ไม่ควร ไม่ควรนอนดึกมากเกินไป ไม่ควรนอนเกินเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็การ การพักผ่อน พักผ่อนให้อย่างน้อยประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ได้ยิ่งดีเลย จะทำให้ร่างกายเรากลับมาแข็งแรงได้ยิ่งขึ้น แล้วก็ มีเรื่องของการออกกำลังกาย อาจจะสละเวลาสักอาทิตย์ละ สาม วัน อย่างน้อยวันละประมาณครึ่งชั่วโมง ออกกำลังกายเริ่มจากการวิ่ง หรือการเดินเบาๆ สบายๆ เอาที่เราทำไหว ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เรื่องของอาหารการกิน อาจจะปรับเปลี่ยนให้ทานพวกผักผลไม้มากขึ้น เพราะพวกนี้มันจะมีพวกสาร antioxidant ช่วยป้องกันการแก่ก่อนวัยได้เช่นกัน แล้วก็พวกแอลกอฮอล์อาจจะลดน้อยลง บุหรี่ไม่ควรสูบ พวกนี้ทำให้หน้าเราเหี่ยวเราแก่ก่อนวัยได้หมด เรื่องของความเครียด อาจจะใช้เรื่องของธรรมะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธอยู่แล้วเนาะ อาจจะใช้เรื่องของการธรรมะ การสวดมนต์ ช่วยทำให้จิตใจสงบ แล้วก็ปลงเรื่องบางอย่างได้ได้มากขึ้น อาจจะใช้เรื่องของการฟังเพลง ดูหนังฟังเพลง ทำงานอดิเรกที่เราชอบ ทำให้จิตใจเราเราเบิกบานขึ้น สบายใจขึ้น สนุกสนานมากขึ้น ลดความเครียดได้เช่นกัน ก็สำหรับ บางกลุ่มบางคนที่ไม่ไม่สามารถมีเวลาทำหรือปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อย่างที่หมอบอกได้เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็ทางนิติพลคลินิกเราก็มีโปรแกรมการการดูแลสุขภาพผิวหน้า เพื่อให้แลดูอ่อนเยาว์ก่อนกว่าวัยนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Forever Young นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมการดูแลผิวหน้าครบหลายๆหลายขั้นตอนนะครับ ประกอบด้วยมาร์กหน้าแล้วก็การผลัดเซลล์ผิว การมีเครื่องมือนวดนวดผิวหน้าเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ เพื่อคงความอ่อนเยาว์ของใบหน้าทำให้สุขภาพผิวหน้าแข็งแรง เพิ่มเติมอาหารให้กับผิวนะครับ หลังจากทำก็จะรู้สึกว่าผิวหน้ามันเปลี่ยนแปลงชัดเจน คือเอ่อจากที่โทรมๆเนี่ยอดหลับอดนอนมาหลังทำปุ๊บน่าจะดูไบรท์ดูใสขึ้น ดูมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น แล้วก็ยิ่งทำสม่ำเสมอทำซ้ำๆทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ไปเรื่อย เราจะรู้สึกทันทีว่าผิวหน้าเราดูอ่อนกว่าวัย ดูอ่อนกว่าวัยดูและเทียบกับคนข้างๆที่เขาไม่ได้ทำเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถปรึกษาติดต่อสอบถามได้ที่นิติพลคลินิกทุกสาขาครับ